สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโนอาร์ติส เห็นนี่บ่ว่าสิไปนี่ละมื้อนี้
ไปยังเนาะ
ไปตึกป่า
อ๋อเป็นอยู่บ่สิได้อยู่บ่
ไอ้ยะ <laughs> ต้องท่าเบิ่งเนาะ อันนี้เทื่อแรก
<laughs>
<laughs> ไป เอาจุ๊บก่อน เอาห้ามแปลว่านพร้อมจะกิน นี่แหละว่าทางลง
เจ้าด่างเจ้าด่างคู่แฝดได้นี่นะ คู่แฝด นี่ เจ้าแฝด
ไปกับน้องเหรอ
ไอ้กับน้อง
โอ้เป็นอย่างโอ้
อันนี้น้องลาหมอโอน้องลา
ทีมกุ๊กไว้อยู่บนละ เอาบอลนี้บ่ เอาบอลเอาบอลนี้ บ่เอาบอลไหน โอ้ย
สิได้อยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้นมัดหัวก่อนเล็กน้อยมันสิปิวไปน้ำน้ำ
มาเดียวไหม
อยากหู ฟาด หอยยังเอาช่องหน่อยติ
โอ้ หอยเชอรี่
กำลังพอดรักกันอยู่เอาไปไปไป
หอยเชอรี่ อ๋อคักขนาด หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
มาเอาเม็ด <laughs> กิ้วไว้ก่อน ยันมันล่องลอยไป อยู่นะ จัดการพด จะได้อยู่บ่เนาะ จะเป็นอยู่บ่
บ่หวานห้ามก่อนบ่
เจ้าหันแวานคอยจะเป็นคนเฮ็ดแฮ ไว้ โอ้ยที่เป็นแต่ว่าเพิ่นบอกนะครึ่งหนึง เดี๋ยว แล้วก็มาแบ่งกัน แบ่งกัน
นี่ป่ามาเลย
ซ้อมป่ามาก่อนนะอากวานห้ำ ทาก่อน รอก่อนเนาะ ถ้าเอามันเอาโคนลงไปน้ำได้จ้ะ
ลอยขึ้นมาแต่ว่า ลอยขึ้นมาแต่ว่า
คือบอกโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ป่ามาแล้วป่ามาแล้ว บอลตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่
ออกโอ้เนี่ยไปโตนะ โอ้ย ลองกันเด้อ ชึบคอยบ่ลงน้ำได้คอยอยู่ที่ห้องน้ำคอย
<laughs> สิได้จักตัวอยู่วะเนาะ
เดี๋ยวให้แห่ลงก่อน ลองวะ
อ้าว
ปลาของ
มันดอกมากินตัวบ่ข้างใหญ่นึง
มันคือบ่มีจักโต
ขึ้นมาดู
อ่าฮะ
เดี๋ยว โอ้หมานอยู่เด้อ
ตัวเดียวนี่นะ
มาดูมาดู นี่ได้ตัวเดียว <laughs> ปลาตาบอดติเอาปิดเอา
อ้าวเธอทำอีทเลย ใส่ของ
มันไปบ่ทันชงชัย <laughs>
<laughs> ดูถูก
ได้แล้วตัวหนึ่ง
ก็บอกเอาหลายดอก น้อยหนึ่งก็พอแล้ว <laughs> ที่แท้จริงเอาบ่ได้ติ
<laughs>
รอบสอง เปลี่ยนมาอยู่ทางนี้ป่ะนี่รู้สึกว่าป่ามันสิหลายทางนี้เนาะคือสูงแค่ลำที่ขว้างลงได้ติ ลอง บ่ลองกับบ่รู้ แห่บ่ออกวะ
มันก็เป็นปุ่มอยู่
อ้าฮะ ป่าตกใจเสียงเฮา เป็นปุ่มอยู่แห่ก็ได้ เอ้เนาะ
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น
เพียนฝีมือมาบ่ถึงบ่
ใช่ป่ะ บ่มี
ใจฉันละ
<laughs>
บ่เอาบ่เนี่ยบ่ไม่ ได้กุ้งตัวหนึง
ใส่กุ้ง
บ่เป็นตาสะเทศ
ไม่ได้เลย
เอาไหม ข้างหลัง เอาเลย
จวด
ไปไกลโพด โพด คนอยู่ปีไปทั้งนั้น โอ
<laughs>
้
เอาค่อยค่อยค่อย มีจักโตบ่ แปว
ป่าไปใช่บ่
แปวบ่ได้
ลงจากบ่ เอาห้ามมาหมดแหละ
หมดแล้ว ได้ตัวเดียวแล้วว่า
แล้วเลย ไปเปลี่ยนไปทางไหนปะ
ไปว่ามันตื่นผู้
ไม่ใช่บ่มันตื่น
ว่าทำไมเอาเบ็ดลงมานำก็ดีเนาะ
เอาไว้ใจ เพิ่นละบ้านห้ามหมู่เบิดมาสู่
โอ้ โดดน้ำแหแล้ววันนี้ ว่าสิบ่ลง สุดท้ายก็ได้ลง ไม่แต่อยากหัว
โอ้ย สิเอาไปทางไหนเด้
โอ้โห โอ้โห ว้าว
เอาไปได้
เอาขึ้นมึงดู ปลามีบ่
บ่มีดอกนะ เห็นน้ำแห
ได้บ่ เบิ่งดู ได้ปลาก็บ่จัก เด้ๆๆ บ่ได้สลาม
เอามาน้ำแหสลาม ได้ปลา ได้สลาม
ใช่ปลา
บ่มีปลา
มีแต่ปลาตอง <laughs> อยากหัวเลย
ปลาไปเบิดตี้บ่ว่า โดดลงน้ำแหเลย
เอาไหม เอาไหม เอามาอีก
เอา 10 รอบเนาะ ได้ตัวเดียวเขาก็เบิด ว้าว เป็นปุ่มไปอยู่
เด้เด้เด้ มีบ่
มันหนีเบิดแล้ว
อ้าว บ่มีปลา
พอแล้วบ่ หนาว
หนาวบ่บาดนี้
อีกวันหนึ่ง บ่ยอมนะ
ปูปูไปบ่ มันเลิกปูปะ
เบิ่ง ปลากับคนไผสิวิ่งกว่ากัน ไสบ่เลิกอะ
ปู ปลามันไปพู้นเบิด ห้ามไปพู้นเบิด
โดดลงน้ำรถบาดนี้
เลย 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 จุ่มค่ะ โอ้ย บ่ได้แล้วเบิ่ง
ลืมปะทางอันนี้มัน
ขึ้น เอาขึ้น
โอ้ บ่ได้แล้วล่ะเนาะ ไปละ
หนีขาดบ่
เออ
มีบ่ล่ะ จอยวับยามใดก็ได้
บ่ถ่ายแล้วไปคิดเอาจนได้
เหี้ยว
อย่าคิดว่าจะยอม บ่ได้ปลาละ มาหากินส้มดีกว่า ปลาย่านเบิดละ
ได้ปลาตัวเดียวขึ้นมากะจี้เห็นว่าได้ น้องเตย น้องเตยมันว่านี่ได้ตัวเดียว
ผู้นั่งซ้อมนี่
เบิ่งปลา ว้าว มึงเนี่ยน้ำมันมาเนาะ หยาดพาบๆออก
แอนั่ง
ช่วงนี้ปลากำลังมัน
มันบ่กิน
โอ้ หูเป็นหยังโอนะ
หัว
นั่งเผาปลาได้เพิ่นเนาะ
โอ้ อยู่เฉยๆ อยู่
สารคือดกแท้ นี่เอามากินข้าวโกกมันรสแซ่บ มันคือนิ้วมือคน เป็นกลมๆเอาไปดองได้เนาะ พอละกินบ่หลาย
ดูนะ โต
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาแล้ว
กินอย่างไร
ค่ะน้ำส้มมะขามกับน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน มือค่ะ
ไม่ให้อย่างคน
เลือดแดง อุ้ย
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ มา ไม่มังเองล่ะ
ผม
บ่ส้ม
คือบ่ส้มเนาะ คือบ่ส้มบ่ ว่าสิกินส้มๆบ่แต่บ่ส้มซ้ำ
ไม่แดงกูสิ
เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวบางท่านผู้ชมอะ กินอยู่กกมันแบบนี้แหละมันจะแซ่บ
ใหญ่ละบัดใหญ่ละ
ทางนั้นมันก็ความมัน
ไม่สามารถ เอ้ย
อ่าส้ม
นี่มะขามมันอยู่ต่ำๆยื้อมือขึ้นไปแล้วถึงแล้วก็ดึงเอาลงมาเลย
นะ
ง่ายชม
ส้มเลยจ้ะ
ง่ายนั้นไปชมได้
มันกกเดียวกันปะ
บ่ได้คนละก๊ก โอ้ย
แก้วเด้
บ่ล่ะ
กินว่าจะจังเฮล
บ่ล่ะ เย็นนะ ไปดงหนองมาใส่ชุดเก่ามันเลย สู่บ่ไปเบิ้งคนโดดหนอง โดดน้ำแห่ <laughs>
โดนน้ำแห่ เบิ่งหน้าคนเลย
ขออภัย
แบบนี้
เผ็ดเด้ แซ่บ แต่มันหยาดใส่เด้อ เหม็นไหม
หอม
เบิ่นนอนดม
ส้มมากอ่ะ
หัวทางนี้ส้มกว่า ไปหาเกี่ยวข้าวต่อแล้วบัดนี้ จักโมงละ อ้า บ่มีโมง
ไป
ลืมโมง หาเกี่ยวข้าว ตอนนี้เราก็สิไปหาเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อพี่น้อง และถ้าอยากเบิ่งคลิปต่อไปให้กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง พบกันคลิปหน้า บาย
คือหยัง